แถวตรง
แถวตรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เตรียม
เยี่ยม
ปั้นหมัด
ปั้นหมัด
สะกดทับ
ครับ
รับศึก
รับศึก
สู้
สู้
ก้าวย่าง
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 เอราวัณเสงา S S
เอราวัณเสงา S S
บาทาลูฟัด S
บาทาลูกฟัด S
ขุนยักษ์พานาง S
ขุนยักษ์พานาง S
พระรามหนาวสอน S S
พระรามหนาวสอน S S
ไกรสอนข้ามห้วย S
ไกรสอนข้ามห้วย S
กวางเหลียวหลัง S S
กวางเหลียวหลัง S S
หิรันม้วนแผ่นดิน S S
หิรันม้วนแผ่นดิน S S
นาคมุดบาดาล S
นาคมุดบาดาล S
หนุมานถวายแหวน S
หนุมานถวายแหวน S
ทะแยคำเสา S S
เฮียคำเสา S S
หงปีกหัก S S
หงปีกหัก S S
หักพวงมาลัย S S
หักพวงมาลัย S S
หวนทอดแห S S
หวนทอดแห S S
เถนกวาดลาน S
เห็นกวาดลาน S
ผานลูกขวบ S S
ผาลูกขวบ S S
ขมุดแถวตรง ขมุดแถวพัก แถวตรง ผมครับ
ครับ